เขารักคน
สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน
ตอนนี้กับมึงร้าย
พบกันเช่นเคยกับช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล
ไม่กูเขียนให้กูเขียนให้รู้เรื่อง
ก็หลายวันนะครับ เป็นเดือนเลยก็ว่าได้ ที่ทางช่องไม่ได้ ทำคลิป ไม่ได้รีวิวเหรียญให้กับท่านผู้ชม
เขาก็ที่
ให้กับ FC ได้ดู
พิมพ์ไป
นะครับ
เขา
เนื่องจากว่า
ไม่ได้ พิมพ์กับ
เซ็งนะครับหงุดหงิด คัดเหรียญหลายอาทิตย์ นะครับหลายวันหลายอาทิตย์ ไม่พบเจอ นะครับจนมา ถึงที่สุด นะครับเมื่อวาน กับวันนี้ นะครับก็พบเจอ เหรียญที่ มีกระแสมีความนิยมมีราคาซื้อขายกัน ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับ6เหรียญด้วยกัน นะครับ2วัน ที่พบเจอ2วัน3วันนะครับรวมทั้งวันนี้ด้วยก็3วัน ได้6เหรียญ นะครับก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับก็ไปดูกันนะครับเหรียญที่ทางช่องของเราคัดเจอ มีลักษณะแบบไหนรับรองว่าไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนมีราคา ในตลาดนักสะสมเหรียญนะครับเขานิยมกันนะครับก็จะให้ดูเหรียญแรก เป็นเหรียญ รุ่นเก่านะครับ พระเศียรเล็ก นะครับก็เป็นเหรียญที่ มีราคาที่ เกินหน้าเหรียญนะครับ ราคาหลักร้อยเลย นะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นปีพ.ศ. 2543
เอาตาข้างหลังนี่
ไปดูกันเลยนะครับ
เรื่อง101
เป็นเหรียญ เลยตรงนะครับเป็นเหรียญเลยตรง
101
นะครับ ลักษณะของเหรียญเลยตรงจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ นะครับ ปีพ.ศ. 2543 นะครับเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้ พบเจอเมื่อ2วันที่แล้วนะครับพระเศียรเลยตรง ก็มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ จะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าแสงนะครับ ไม่อยาก เปิด แสงสว่างนะครับก็เลย ปิด หน้าต่างนะครับ มันมีแสงอาทิตย์ลอดเข้ามา ก็ทำให้ แสงมัน ดูไม่ดีนะครับ มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญนี้ นะครับก็เจอเมื่อวาน
เขาไม่รับเอง
พบเจอเมื่อวานนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรง นะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรง นะครับ นี่ก็คือ เหรียญที่ทางช่องของเรา คัดเจอนะครับ ก็มาดูอีกหนึ่งเหรียญ ชนิด5บาท นะครับปีพ.ศ. 2546 ยังพบเจอนะครับ ยังพบเจอบ่อย เมื่อวานนี้นะครับเจอ2เหรียญพระเศียรตรงกับปีพ.ศ. 2546 เจอ2เหรียญนะครับเมื่อวาน ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดู ท่านใดนะครับเป็นคนที่ ชอบเหรียญแล้วก็ชอบคัดหาเหรียญ นะครับก็ ดูทางช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล นี่นะครับ เหมาะสมที่สุดกับคนที่ชอบคัดเหรียญ นะครับ วันนี้นะครับวันนี้เจอ3เหรียญนะครับเจอ3เหรียญ ก็แลกเหรียญมา ชนิด1บาทก็ 10,000 นะครับชนิด5บาทก็ 7,000 ชนิด10บาทก็ 8,000 แต่ชนิด10บาทไม่ได้เจออะไรเลย นะครับเจอแต่1บาทกับ5บาท นะครับ ที่เจอแล้ว นะครับดูแล้วก็จะคัดออกนะครับในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับ นี่วันก่อนอันนี้เมื่อวานนะครับ วันก่อนนะครับจะเจอ1เหรียญเนี่ย1เหรียญเหรียญเลยขวางนะครับ เมื่อวานนี้ก็จะเจอ2เหรียญเนี่ย1บาทพระเศียรตรงกับ5บาทปี46วันนี้นะครับวันนี้เจอ3เหรียญ นะครับวันนี้เจอ3เหรียญ พระเศียรตรงของรัชกาลที่10 1เหรียญ นะครับ ดูเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2561 แต่เสียดายนะครับเสียดายเหรียญนี้ นะครับ ด้านหน้าด้านพระบรมรูปของในหลวงนี่นะครับไม่สมบูรณ์ นะครับ ตกเครื่อง จะโดนปั่นนะครับ ถ้าเหรียญตกเครื่องแล้วโดนปั่นนะครับ ก็คนที่ไม่ดูไม่รู้ แล้วก็ไม่ชอบว่าไม่นึกไม่ฝันด้วยว่ามันจะมีแบบนี้ นะครับแบบนี้ขายได้500บาทนะครับ ก็เลย ทำให้เหรียญนี้ไม่สมบูรณ์ด้านหน้าไปเลย นะครับพบเจอเมื่อวาน นะครับ ก็อีก2เหรียญนะครับ อีก2เหรียญก็เป็นปีพ.ศ. 2546 ชนิด5บาท นะครับ ก็นำมารีวิวให้ท่านผู้ชม ให้ FC ที่ติดตามรับชมช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล ได้ดู นะครับหลังจากที่ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับหายไปก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับแลกเหรียญมาคัด มันไม่พบไม่เจอ ก็เลย ไม่มีกำลังใจที่จะมารีวิวเหรียญไม่มีกำลังใจที่จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ เนื่องจากว่า เมื่อ ได้พบเจอแล้ว6เหรียญนะครับ อันนี้เจอ2วันที่แล้วอันนี้เจอเมื่อวาน แล้วก็อัน3เหรียญนี้ก็เจอเมื่อวันนี้ นะครับ เปียกๆหมาดๆก็มา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เหรียญทั้งหมดนี้นะครับ มีมูลค่า นะครับ 1,800 บาทเกือบ 2,000 เลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันกับคลิปวิดีโอต่อไปทางช่องของเราพบเจอเหรียญที่มีกระแสมีความนิยมมีราคาซื้อขาย หรือว่าเหรียญผลิตผิดพลาด ทางช่องของเราก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกเช่นเคย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ